ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านกอกป่าผุวิทยา Hello, welcome to บ้านกอกป่าผุวิทยา School. พวกเราไปเข้าแถวเคารพธงชาติกัน ไปพวกเราไปกัน มีนามีนา วันนี้โรงเรียนเรามีกิจกรรมอะไรเธอรู้ไหม อ๋อ เรารู้ เรารู้ วันนี้โรงเรียนเรามีกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ความรัก ความสามัคคี ความพอเพียง นั่นก็คือ ข้าวต้มมัด บนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนอีสานมีอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ อยู่อย่างประหยัด พอเพียง มีความรัก ความสามัคคี มีวัฒนธรรมประเพณีที่ดี ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม เมื่อมีการจัดกิจกรรมใด ก็จะให้ความร่วมมือช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี การกระทำอย่างหนึ่งที่บ่งบอกถึงความรักความสามัคคี ความพอเพียง คือการทำข้าวต้มมัด เป็นขนมไทยพื้นบ้าน นิยมทำเป็นขนมเครื่องไทยทานถวายพระภิกษุในงานบุญต่างๆ แล้วแจกกันกินเป็นอาหารในหมู่ญาติมิตร และเพื่อนบ้านใกล้เคียงกัน ทำได้ง่าย และวัตถุดิบมีในท้องถิ่นค่ะ ข้าวสารเหนียวกล้วยน้ำว้าสุก ถั่ว ถั่วดำ น้ำตาล เกลือ ใบตอง ตอกไม้ไผ่
วิธีทำ 1. ล้างข้าวเหนียวให้สะอาด เทน้ำทิ้ง ตากให้สะเด็ดน้ำ เตรียมส่วนผสมให้พร้อม 2. ผสมข้าว ถั่ว น้ำตาล เกลือให้เข้ากัน 3. ตัดใบตองและกล้วย ตามความเหมาะสม 4. ห่อข้าวต้ม จากนั้นมัดรวมกันเป็นมัดๆ 5. นำไปต้มจนข้าวต้มสุก 6. ได้ข้าวต้มมัดที่สุก ถวายพระสงฆ์ และมีน้ำใจแบ่งปันเพื่อนครู ผู้ปกครองไว้รับประทาน
ว้าว กิจกรรมทำข้าวต้มมัดของพวกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กิจกรรมในวันนี้ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านกอกป่าผุวิทยา ได้ปฏิบัติกิจกรรมสนองแนวพระราชดำริตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการทำข้าวต้มมัด และสามารถทำไว้รับประทานได้ เกิดความสามัคคี มีความรับผิดชอบอยู่อย่างพอเพียง มีจิตสำนึกนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาและคุณธรรม พื้นฐาน 8 ประการนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านกอกป่าผุวิทยา มีทักษะกระบวนการเรียนรู้ คิดวิเคราะห์ มีการวางแผนการทำงาน เป็นคนดี คนเก่งทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการพิชยาภาวุฒิวงศ์วินิตที่ให้การสนับสนุนการทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอการทำข้าวต้มมัดไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย